الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah ที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตอันยิ่งใหญ่ให้กับเรา ให้เรานั้นได้ มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระองค์ในเดือนแห่งอัลกุรอานนี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์สำหรับ การถือศีลอดที่พระองค์ทรงโปรด บัญญัติให้กับเราเพื่อที่เรานั้นจะได้ มีความใกล้ชิดและมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์มากยิ่งขึ้น ซึ่ง ความยำเกรงนั้นนะครับที่อัลเลาะห์นั้นต้องการให้เรานั้นได้รับจากการถือศีลอดนั้น เป็นวิธีการหนึ่งที่พระองค์ทรงโปรด กำหนดให้เรานั้นได้ทำการถือศีลอดเพื่อที่จะได้บรรลุถึงความยำเกรงแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับความยำเกรงต่ออัลเลาะห์นั้นน่ะจำเป็นที่จะต้องใช้สื่อหลายๆอย่างนะครับ จะต้องใช้อัลกุรอาน ในการที่เรานั้นจะต้องเข้าใจในความหมายของอัลกุรอานนะครับแล้วก็จะต้องศึกษาหาความรู้ด้วย ซึ่ง แน่นอนว่าเรานั้น เราได้ทราบนะครับว่า อัรกานุลอีมานนั้นมีอยู่6ประการนะครับ ก็คือการความศรัทธาต่อ อัลลอฮ์และรอซูลและคัมภีร์นะครับแล้วก็กอฎอกอดัร แล้วก็วันสิ้นโลก นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอามันตุบิลลาฮิวะมาลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิและคัมภีร์ของอัลลอฮ์นะครับคัมภีร์ต่างๆวะรุซุลิฮิและบรรดารอซูลต่างๆวัลยอมิลอาคิรวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิ ความวันสิ้นโลกแล้วก็กอฎอกอดัรที่เราทรงกำหนดมา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าใน หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะ จะบอก จาก6ประการน่ะจากความศรัทธา6ประการเนี่ย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าใครก็ตาม ที่ศรัทธาต่อมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิรวัลยุกริมฎอยฟะ นะครับใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลก แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกว่าใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และคัมภีร์ของอัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์แล้วก็ การกำหนดสภาวะทั้งดีและชั่วไม่ได้บอกถึง2อย่างจาก6อย่าง ก็คืออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงให้เราทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแล้วก็ เป็นผู้ทรงนำทางเราแล้วก็ เราจะต้อง อาศัยพึ่งพาอัลลอฮ์ตลอดอัลลอฮุซซอมัดอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเป็นที่พึ่ง ในทุกๆลมหายใจเราเนี่ยอัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของเรานะครับแล้วก็ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลก พี่น้องลองสังเกตดูนะครับว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกมาสองอย่างคือวันสิ้นโลก หมายถึงว่าวันนั้นน่ะทุกคนจะต้องไปอยู่ที่นั่น เรากำลังเดินทางไปสู่วันสิ้นโลกเรากำลังเดินทางไปสู่ โลกหน้าโลกกิยามัตเพราะฉะนั้นอันนี้คือสัจธรรมที่เราจะต้อง พยายามตระหนักอยู่เสมอ ซึ่งการศึกษาหาความรู้แน่นอนว่าความยำเกรงต่ออัลเลาะห์เนี่ยจะต้องอาศัยการศึกษาหาความรู้ด้วย ว่าเราจะต้อง ศรัทธาต่อ วันสิ้นโลกนะให้หนัก ให้มากเพราะอะไรเพราะว่าการศึกษาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกวางไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน ด้วยเหตุนี้แหละการศึกษาจึงถูกแย่งชิงไปด้วยความรักในโลกดุนยา นะครับการศึกษาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการศึกษาเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ได้มีความศรัทธาต่อวันสิ้นโลก เขาก็ให้เราศึกษาในเรื่องของ วิชาต่างๆศาสตร์ต่างๆเพื่อที่ว่าจุดมุ่งหมายคือ เมื่อจบแล้วได้ทำมาหากิน นี่คือจุดประสงค์ แต่หลังจากนั้นตายไปแล้วเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอกเขาไม่ เราเลยถูกอยู่ไปในร่างแหเขาด้วยเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งผมคิดว่านะครับเราจำเป็นที่จะต้องมัสยิดเนี่ยจะต้องเป็นป้อมปราการ มัสยิดในอดีตนั้นน่ะเป็นป้อมปราการแห่งอิสลาม ที่จะมีบทบาทในการให้การศึกษากับเด็กให้การศึกษากับผู้ใหญ่แล้วก็ให้ความเข้าใจในอิสลามแก่บรรดาพี่น้องมุสลิมในละแวกนั้นๆ เพราะฉะนั้น มัสยิดเนี่ยนะครับจะต้อง มีบทบาทที่ในการที่จะให้บรรดามุสลิมน่ะได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอิสลาม เพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ เป็นเดือนที่ว่า เราเป็นเดือนแห่งการญิฮาดเป็นเดือนแห่งการต่อสู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้เราได้ลิ้มรสแห่งความหิวกระหายนะครับเพราะอากาศน่ะมันร้อน ทำให้เราหิวกระหาย นี่คือความหิวกระหายที่เราได้สัมผัสนะครับแต่ในวันกิยามะฮ์น่ะทำให้เราได้นึกถึงวันกิยามะฮ์ว่า ในซูเราะตุลอาราฟเนี่ยนะครับที่ว่า อัลลอฮ์เล่าให้เราได้ให้เราฟังว่าวะนาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะนาดาอัศฮาบุนนาริอัศฮาบัลญันนะติ วะนาดาอัศฮาบุนนาริอัศฮาบัลญันนะติอันอะฟีดูอะลัยนามินัลมาอิเอามิมมารซะกะกุมุลลอฮ์กอลูอินนัลลอฮะฮัรรมะฮุมาอะลัลกาฟิรีน อันนี้คือการเล่าอัลลอฮ์เนี่ยเล่าให้เราฟังว่าสถานการณ์เหตุอย่างนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ คือชาวนรกนั่นน่ะบอกกับชาวสวรรค์เรียกร้องนะครับเรียกร้องชาวสวรรค์ว่าเอาน้ำเอาอะไรมาให้ฉันกินหน่อยสิอันอาฟีดูอะลัยนามินัลมาอิ เอาน้ำมาให้เราดื่มหน่อย ให้เราดื่มเยอะๆหน่อยอาฟีดูอะลัยนามินัลมาเอามิมมารอซะกะกุมุลลอฮ์หรืออะไรก็ได้ที่อัลลอฮ์ให้ริสกีกับท่านในสวรรค์น่ะ กอลูชาวสวรรค์บอกว่าอินนัลลอฮะฮัรรมะฮุมาอัลกาฟิรีน อัลลอฮ์นั้นทรงห้าม สิ่งเหล่านี้สำหรับคนกาเฟรสำหรับชาวคนกาเฟรที่อยู่ในนรก เพราะฉะนั้น เรารู้สึกหิวในโลกเนี่ยเรานึกถึงอายะห์กุรอานอายะห์นี้ว่า เราหิวเพียงไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็ได้รับประทานน้ำเราได้ดื่มทุกอย่างแล้วเราได้ดื่มได้กินทุกอย่าง แต่ถ้าเราไม่ยอมหิวตอนนี้ แล้วเราไปอยู่ในสภาพของชาวนรกที่อัลลอฮ์บอกเล่าให้กับเราในซูเราะห์อัลอาราฟน่ะเราจะเป็นอย่างไร เขาเห็นว่าชาวสวรรค์น่ะอยู่ในความสุขสบายแล้วได้ดื่มอะไรทุกอย่าง ส่วนชาวนรกนั้นได้ดื่มน้ำเลือดน้ำหนองของชาวนรกเอง จึงเกิดความกระหาย และเมื่อต้องการน้ำเขาก็ได้ดื่มน้ำเลือดน้ำหนองแล้วก็น้ำเดือดเดือดฮามีม เดือดน้ำเดือดเดือดทำให้ไส้พุงเขาน่ะพังพินาศพังทลายไปหมด นี่คือสิ่งที่เราเข้าใจเราอะไรด้วยเหตุนี้แหละนะครับ ใครก็ตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกให้เขานั้นให้เกียรติกับแขกของเขาให้เขานั้นฟัลยะกุนคอยรอนเอาลิยัสมุด ใครก็ตามที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกดังนั้นให้เขาพูดในสิ่งที่ดีหรือไม่ก็นิ่งเสียถ้าพูดดีไม่ได้ก็ให้นิ่งเสียเพราะนั้น นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง พยายามที่จะปลูกฝังลูกหลานของเรานะครับว่าให้มีความศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับและวันสิ้นโลกเนี่ยนะครับเพราะด้วยเหตุที่ว่า เราเนี่ยเรื่องของด้วยเหตุนี้แหละที่เขาบอกว่าอะกีดะห์นะอะกีดะห์นะ อักดุล แปลว่าการมัดอะกีดะห์คือสิ่งที่มัดให้แน่นนะครับสิ่งที่เป็นความเชื่อที่เราจะต้องมัดมันให้แน่นต้องปลูกฝังมันให้แน่นเมื่อเรามีอะกีดะห์ที่เราความเชื่อที่เราแน่นแล้วเนี่ย สิ่งที่จะออกมาก็คือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะเรามั่นใจว่าวันหนึ่งเราจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์เพราะนั้นการที่เราจะพูดอะไรเนี่ยเรารู้ว่ามาลาอิกัตน่ะจด กดทุกสิ่งทุกอย่างและเราที่การที่เราจะนินทาใครเนี่ยอัลลอฮ์ก็สั่งไว้แล้วว่าอย่านินทานะแต่ละคนจงอย่านินทาในหมู่พวกท่านนะแต่ละคนในหมู่พวกท่าน เพราะว่าการสู่เจ้าชอบหรือ วะลายักตะบะดุกุมบะฎออายุฮิบบุอะฮะดุกุมอัยยะกุละละฮมะอะคีฮิมัยตันฟะกะริฮตุมู สู่เจ้าทั้งหลายจงอย่านินทาซึ่งกันและกันในหมู่พวกท่านน่ะ สู่เจ้าชอบหรือที่จะกินเนื้อของพี่น้องสู่เจ้าที่ตายไปแล้วเนื้อที่เป็นซากศพของพี่น้องกันเองเนี่ย เพราะเนี่ยแหละครับ การที่เราถ้าเราไม่มั่นใจว่ามีมาลาอิกัตน่ะทุกคำเมื่อกี้เนี่ยที่อิหม่ามอ่านนะครับซูเราะห์กอฟนะครับมายัลฟิซุมินกอลินอิลลาละดัยฮิรอกีบุนอาตีด ไม่มีคำพูดคำใดที่เปล่งออกมาจากปากของคนคนหนึ่งมายัลฟิซุมินกอลินแม้แต่คำใดคำหนึ่งเนี่ย ยกเว้นเสียแต่ ที่คนพูดน่ะมีอะไรรอกีบ มาลาอิกัตที่คอยจ้อง ว่าเขาพูดอะไร ก็อาตีดพร้อมแล้วที่จะจด ถ้าเรามีอากีดะห์อันนี้นะครับว่าแต่ละคำเนี่ยจะมีมาลาอิกัตจด มันไม่ใช่พูดลอยลอยออกไปเฉยๆแล้วก็ไม่รู้ไปพาดพิงใคร นะแล้วก็ ถูกไม่ถูกไม่รู้ละพูดไปก่อนแล้วไม่ใช่ เรามีอากีดะห์ครับพี่น้องเรามีความเชื่อมั่นในวันสิ้นโลกเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่ห้ามไม่ให้เรา นินทาห้ามไม่ให้เราใส่ร้ายนี่คือมาเป็นคำสั่งที่มาจากอัลลอฮ์เราเชื่อในอัลลอฮ์ไหมเราเชื่อ แล้วเราเชื่อในวันสิ้นโลกไหมถ้าเราเชื่อ มาลาอิกัตน่ะคอยที่จะจดแล้ว เพราะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่มาจากอากีดะห์ นะครับด้วยเหตุนี้แหละการที่มุสลิมยังทำชั่วอยู่ยังฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั้นอันเนื่องมาจากอากีดะห์น่ะไม่ลักไม่อย่างลึกไปในหัวใจ ด้วยนี้แหละความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เนี่ยไม่มี ในเมื่อความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่มีแน่นอนว่าเราทำได้ทุกอย่าง เรามองไม่เห็นบาปเรามองไม่เห็นบุญ เรามองแต่ สิ่งที่เป็นดุนยาที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้แล้วคนกาเฟรน่ะเขากำลังแสวงหากันแล้วเราก็คอยได้รับอิทธิพลจากพวกเขาโดยที่เราไม่รู้ว่าอัลลอฮ์นั้นเตรียมอัลลอฮ์ทดสอบเราและเตรียมความสุขให้เราอย่างสุขอย่างบรมสุขในโลกอาคิเราะห์ในสวรรค์เพราะนั้นนะครับผมเห็นว่าในมัสยิดบางแห่งเนี่ยนะครับที่ผมไปนมาซตะรอเวห์เนี่ย ละหมาดเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างไป นะครับต่างคนต่างกลับ เดือนรอมฎอนอายามันมะดูดาตวันเวลาที่ไม่กี่วันที่นับได้30วัน29วันเท่านั้นเป็นวันที่ผลบุญเพิ่มพูนแต่นมาซตะเราะวีห์เสร็จต่างคนต่างไป แล้วก็ไปอาจจะบางคนอาจจะไปดูโทรทัศน์บางคนอาจจะไปอ่านกุรอานก็แล้วแต่นะครับวัลลอฮุอาลัมแต่ มัสยิดเนี่ยน่าจะมีฉวยโอกาสในเวลาที่มีค่านี้นะครับ รวมตัวกัน นะครับเพื่อที่จะนะซีฮัตเล็กๆน้อยๆ นี่เป็นโอกาสที่สมควรที่จะถือโอกาสฉวยโอกาสให้ดีนะครับจะเห็นสังเกตว่ามัสยิดหลายๆแห่งน่ะไม่มีการให้ความรู้ไม่มีการตักเตือนซึ่งกันและกันนะซีฮัตนะครับนี่เป็นโอกาสที่สูญเสียไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับเป็นสิ่งที่เสียดายน่าเสียดายเพราะฉะนั้น มีบางคนนะครับอาจจะบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์เนี่ยมีหมดแหละใน YouTube ในอะไรเนี่ยเราอยากจะฟังศาสนาอะไรก็ไปฟัง นะไม่จำเป็นจะต้องมีแล้วไม่จำเป็นต้องมีนะซีฮัตแล้วใครอยากจะฟังก็ไปฟัง เป็นคำพูดเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะเหตุใด เพราะในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเท้าของบ่าวจะไม่เคลื่อนที่ไปจนในวันกิยามะฮ์จนกว่าจะถูกถามถึง4อย่าง สอบถามถึง อายุขัยของเขาว่าเขาใช้อายุทั้งหมดเนี่ยไปในทางใดในทาง ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ในทางปฏิเสธอัลเลาะห์หรือ ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ ประการที่2ถูกสอบถามในช่วงที่เป็นวัยรุ่นว่าเขาได้ใช้ความ เข้มแข็งของเขาเนี่ยให้มันล่วงโรยไปให้มันหมดความเข้มแข็งเนี่ยไปยังไง ประเภทที่คำถามที่3ก็คือ วะอันอิลมิฮิฟีมาอามิลาบิฮิ สอบถามถึงความรู้ว่าเขาได้ใช้ความรู้ของเขาที่เป็นประโยชน์เนี่ยเป็นความรู้ที่ทำให้เขาเข้าใกล้ต่ออัลเลาะห์เนี่ยเขาใช้ไปในการปฏิบัติเพื่อให้เขานั้นเข้าใกล้ต่ออัลเลาะห์หรือว่า ใช้เพื่อประดับประดาบารมีความรู้เนี่ยนะครับแล้วก็ประการที่4คือ วะอัน มาลิฮิมินไอนักตะซาบะฮูวะฟีมาอันฟะกะฮู สอบถามถึง เงินทองที่ได้มาเนี่ยได้มาอย่างไรและใช้จ่ายไปอย่างไรเพราะฉะนั้นในเมื่อประการที่สี่อย่างที่จะถูกสอบถามก่อนที่จะขึ้นไปที่อื่นเนี่ยนะครับในวันกิยามะฮ์อันหนึ่งคืออะไรวะอัลอิลมิฮิฟีมาอามิลาบิด้วยเหตุนี้แหละ ผู้ที่มีความรู้นะครับจะต้องทำหน้าที่ ในการที่จะ ปฏิบัตินะครับแล้วก็ในการที่จะเผยแผ่ด้วยการ นะซีฮัตเหล่านี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ในมัสยิดเนี่ยนะครับ มีการนะซีฮัตในหลังซุบฮี เดือนรอมฎอนก็แถมหลังตะเราะวีห์อีก อัลฮัมดุลิลลาห์ ถือว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นได้ทำในอะไรหน้าที่ที่อยู่บนไหล่เรา ส่วนคนอื่นเนี่ยจะฟังหรือไม่ฟัง เขากับอัลลอฮ์แล้ว ระหว่างเขากับอัลลอฮ์เนี่ยเขาจะต้องไปบอกกับอัลลอฮ์ว่า ฉันได้ใช้เวลาในการดูออนไลน์ท่องเน็ตในเรื่องไร้สาระ หรือว่าฉันเนี่ยได้ฟัง คลิปที่มัสยิดดารุนนาอีมเนี่ยได้ส่งไปใน YouTube ได้ส่งไปในช่องไลน์ต่างๆฉันได้ฟัง ทั้งที่ฉันไม่ได้มามัสยิดแต่ฉันก็ได้ฟัง เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในวันเกียรติเนี่ยจะฟ้องเราหมดเลย เราเชื่อไหมครับพี่น้อง ถ้าเรามีอากีดะห์อันนี้ว่าทุกสิ่งที่อัลลอฮ์บอกว่า ในอัลกุรอานหลายๆที่เลยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าในวันเกียรติอัลลอฮ์จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างพูดแล้วก็จะตอบผนึกปากเราไว้นะครับ อัลเยามะนักติมุอะลาอัฟวาฮิฮิมวะตุกัลลิมุนาไอดีฮิมนะครับ ในซูเราะห์ยาซีนก็มีนะครับที่บอกว่าวันนี้ก็คือวันเกียรติอัลลอฮ์จะผนึกปากไม่ให้พูดแล้วก็มือจะพูดแทน ทุกสิ่งทุกอย่างเท้าเราจะพูดแทนว่าเราใช้มือไปทำอะไร ในวันนั้นไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างจะฟ้องเราหมดเพราะนั้น วันนี้นะครับ ขอให้เราได้ใช้เวลาเนี่ยนะครับเพื่อแล้วก็นึกถึงวันเกียรติให้มากๆนะครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจนะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจแล้วก็น่าสงสารมาก สำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงอัลลอฮ์ได้การทำอิบาดะห์ของเขาเนี่ยไม่มีรสชาติเลย นะครับเขาทำอิบาดะห์อย่างไม่มีรสชาติเลยเป็นสิ่งที่น่าสงสารที่คนคนหนึ่งที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยแต่ความสัมพันธ์ของเขากับอัลลอฮ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อ่อนแอมาก ในขณะที่ความสัมพันธ์ของเขากับสื่อออนไลน์ กับรถกับบ้านเป็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น พี่น้อง เราเนี่ยนะครับ เป็นผู้ที่ วะอันตุมุลฟุกรออิลัลลอฮ์ สู่เจ้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ยากจนเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ตลอดเวลาเลยนะครับตลอดเวลาเพราะฉะนั้น แต่เราเนี่ย น่าสงสารมากคนที่เป็นคนร่ำรวยเนี่ยนะครับแล้วเขาก็มีความสัมพันธ์กับทรัพย์สมบัติของเขาเนี่ยอย่างแน่นแฟ้น ในขณะที่จิตใจของเขานั้นน่ะห่างไกลกับอัลลอฮ์เนี่ย นี่เป็นสภาพที่น่าสงสารพี่น้อง เราเนี่ยเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ให้เราทุกอย่างอัลลอฮ์ให้เราทุกอย่างแล้วก็เป็นผู้ที่มีเนียมัดกับเราเนี่ย เราสมควรที่จะมีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อย่างแน่นแฟ้น รำลึกถึงพระองค์แล้วก็เกรงกลัวต่อพระองค์เพราะเราจะต้องกลับไปหาพระองค์ในวันเกียรติหลังจากที่เราตายไปอยู่ในหลุมเราก็จะต้องอยู่กับอัลลอฮ์แล้วโดยโดดเดี่ยว แต่ตอนนี้ความสำคัญของเรานั้นกลับห่างไกลกับอัลลอฮ์แต่ใกล้ชิดกับโทรศัพท์มือถือใกล้ชิดกับวัตถุ ใกล้ชิดกับคนนู้นคนนี้แต่ห่างไกลกับอัลลอฮ์แสดงว่าความสัมพันธ์ของเรานั้นผิดแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้น สมควรอย่างยิ่งให้เดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ ฟื้นฟูความสัมพันธ์ระหว่างเรากับอัลลอฮ์นะให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นและขอให้เรานั้นนึกถึง วันสิ้นโลกนะครับให้เรานั้นมีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์และวันสิ้นโลกเนี่ยให้มากๆเพราะมันจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานั้น ทำความดีได้มันจะเป็นตัวที่ผลักดันให้เรานั้นทำความดีเพราะเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำความดีถึงแม้ว่าใครไม่เห็นแต่จะถูกบัญชีคิดบัญชี ในตาชั่งแห่งความดีของเราแล้วนะครับเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ ผลประโยชน์ของอะกีดะห์นั่นเองที่จะเป็นตัวผลักดันให้เรานั้นทำความดีนะครับดังนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นนะครับแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์นะครับในยามค่ำคืนเราอาจจะไม่นอนเลยก็ได้ แล้วเราค่อยมานอนในตอนกลางวันเพราะในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งวัน10คืนสุดท้ายเนี่ยกลางคืนนั้นแหละดีกว่ากลางวันนะครับเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องนั้นได้ใช้โอกาสที่มีค่าอันนี้ในการแสวงหาคืนไลลาตุลกอดร์เพราะมันมีความ ดีมากกว่าพันคืนนะครับพันเดือนนะครับดังนั้นก็ขอพระองค์ทรงโปรดฮิดายะห์เรานะครับและรับความดีจากเราขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้รับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์จากการที่เราพยายามทุ่มเทเพื่อที่จะทำการถือศีลอดและพยายามละทิ้งสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ทรงห้ามแล้วก็ปฏิบัติทุกอย่างในสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งใช้อะกูลกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม